สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับปุ๋มปิ๋มอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็จะมานำเสนอเทรนด์การแต่งหน้าปี 2015 นะคะ เป็นยังไงก็ไปดูกันเลย ลุคนี้จะคล้ายกับ Make Up No Make Up เลยนะคะ สิ่งแรกก็คือ Fresh Glow Luminous Fluid Base ของ Burberry นะคะ เบสตัวนี้นะคะจะช่วยกระจายแสงให้หน้าของเราดูสว่างขึ้นนะคะ แล้วก็ยังทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยดูสุขภาพดีด้วยนะคะ เบสตัวนี้นะคะจะมี shimmer ที่ละเอียดมากๆเลยนะคะ ไม่ก่อให้เกิดการอุดตันที่รูขุมขนของเรานะคะ ตัวนี้ก็เลยปิ๋มก็เลยจะชอบมากเป็นพิเศษเลย แล้วเราก็มาลง Fresh Glow BB Cream ค่ะ ก็ตัวนี้นะคะจะมี SPF 30 PA บวกบวกบวกด้วยนะคะ ตอนแรกที่กดเนื้อผลิตภัณฑ์ออกมานะคะ ตกใจค่ะ เพราะว่าเนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยค่อนข้างเป็นสีเข้มกว่าผิวหน้าของเราใช่ไหมคะ แต่ว่าพอเกลี่ยไปที่ผิวหน้าของเราแล้วเนี่ย มันก็กลืนกับสีผิวหน้าของเราไปเลย คือตอนแรกตกใจค่ะ นึกว่าจะเข้มกว่าแต่ไม่เลยค่ะ มันพอดีกับผิวหน้าเรามากๆเลยนะคะ เรามาลงคอนซีลเลอร์กันนะคะ Luminous Concealer ของ Burberry ค่ะ มันจะเป็นเนื้อ sheer เพราะฉะนั้นเนื้อมันจะค่อนข้างเหลว ซึ่งข้อดีก็คือทำให้มันเกลี่ยง่ายมากเลยนะคะ ตัวนี้มันจะช่วยกระจายแสงแล้วมันเหมือนทำให้มันกลายเป็นไฮไลท์ไปได้เลยอะค่ะ ปิ๋มก็จะไฮไลท์ที่หน้าผากด้วย แล้วก็ที่สันจมูก แล้วก็ที่คางนิดนึงนะคะ ปิ๋มจะใช้ Lip and Cheek สีพิงค์ของ IOPE นะคะ ปิ๋มชอบเนื้อของครีมบรัชตัวนี้ แล้วก็สี เพราะว่ามันเกลี่ยง่ายมาก แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติด้วยค่ะ ปิ่มจะใช้แป้ง Translucent Powder ของ 3 นะคะ เนื้อของแป้งตัวนี้จะละเอียดมากละเอียดกว่าเนื้อแป้งฝุ่นทั่วๆไปนะคะ จะทำให้มันดูเป็นงานผิวมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีก แล้วปิ่มก็จะใช้แปรงเกลี่ยแป้งส่วนเกินออกจากใบหน้านะคะ วันนี้ปิ่มจะใช้ที่เขียนคิ้วของ Coslook นะคะ สีน้ำตาลอ่อน เวลาปิ่มเขียนปิ่มจะเริ่มเขียนจากฐานก่อน ก็คือเขียนจากคิ้วด้านล่างก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยขึ้นไปเขียนด้านบนแบบนี้ จากนั้นนะคะก็ระบายลงไปที่ช่องว่างที่คิ้วของเรานะคะ ระวังมันจะเป็นเส้นที่เข้มมากจนเกินไปนะคะ ก็ค่อยๆลงน้ำหนักมือเบาๆลงไปนะคะ แล้วปิ่มก็จะใช้หัวที่เป็น Spoolie Brush อีกด้านหนึ่งนะคะ เกลี่ยให้เนียนนะคะ ตามด้วย Eyebrow Powder นะคะของ Kate ปิ่มจะใช้สีเข้มก่อนลงไปที่หางคิ้วนะคะ แล้วปิ่มก็จะใช้สีอ่อนนะคะ สีตรงกลางนะคะ มาเกลี่ยบริเวณหัวคิ้วถึงตรงกึ่งกลางคิ้วเลยนะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะทั้งสองด้าน แล้วปิ่มก็จะใช้สีกลางเนี่ยแหละค่ะในการ contour สันจมูกนะคะ ให้ใช้ด้านแปรงที่เป็นหัวใหญ่ๆนะคะ เกลี่ยลงมาเลย ตามด้วย Clear Brow Gel ของ Anastasia นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ขนคิ้วของเราเนี่ยเรียงกัน แต่ไม่ทำให้เข้มขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวเจลเนี่ยจะเป็นสีใสค่ะ แต่งตากันค่ะ ก็จะเริ่มจาก Anti Aging Primer ของ Urban Decay นะคะ เกลี่ยให้ทั่วเปลือกตาเลย ระหว่างรอให้ Primer ของเราเซตตัวนะคะ ปิ่มก็จะ bronzer ก่อน วันนี้จะใช้ bronzer ของ NYC ค่ะ ลงไปเลยค่ะในบริเวณที่เราไม่ต้องการนะคะ อย่างของปิ่มอย่างเงี้ย แก้มที่มันยื่นออกมาสองข้างนะคะ ปิ่มก็จะ contour ลงไปเลยค่ะ แล้วปิ่มก็จะใช้ Tarte นะคะ palette นี้ชอบมากเพราะว่ามันเป็นสี matte หมดเลยนะคะทั้งตลับ สวยมากเลย ปิ่มจะใช้สีล่างซ้ายนะคะ ลงไปเลยทั่วบริเวณเปลือกตานะคะ ปิ่มจะใช้ลงใต้ตาด้วยนะคะ เหมือนเราเซตคอนซีลเลอร์ไปในตัวแล้วทำให้ใต้ตาของเราเนี่ยสว่างมากขึ้นด้วยค่ะ ใช้ไฮไลท์บริเวณสันจมูกได้ด้วยนะ ปิ่มจะใช้คู่กับ Naked Palette นะคะ อันนี้จะเป็น Naked One นะคะ ปิ่มจะใช้สีแรกเลยนะคะ ลงไปที่บริเวณ โหนกคิ้วของเรานะคะ เพื่อที่จะไฮไลท์ให้คิ้วของเราเนี่ยมันดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ตามมาด้วยสีที่2นะคะ จะออกเป็นสีชมพูนะคะ มี glitter ตรงนี้ก็ทั่วบริเวณเฉพาะเบ้าตาของเรานะคะ ขึ้นไปถึงแค่เบ้าพอ วันนี้เราจะคัดเบ้ากันเบาๆนะคะ ปิ่มก็จะใช้สีน้ำตาลถัดมาเลยนะคะ ลงไปที่บริเวณเบ้าตาเรานิดเดียวเกลี่ยมาถึงแค่จากหางตาถึงกึ่งกลางตานะคะ แล้วปิ่มจะใช้สีแถวบนสุดขวามือนะคะ ในการค่อยๆใช้อายแชโดว์เนี่ยเกลี่ยลงไปที่ ให้ชิดโคนขนตามากที่สุดนะคะ เหมือนเรากรีดอายไลเนอร์ แต่ว่าเราจะไม่ได้ใช้อายไลเนอร์อย่างนั้นนะคะ <laughs> มันจะทำให้อายไลเนอร์ของเราเนี่ยดู ฟุ้งนะคะ แล้วจะทำให้เหมือนเรามีแพขนตาที่หนานะคะ เส้นขนตาที่หนาขึ้นเนาะ วิธีการที่เราใช้ อายแชโดว์สีน้ำตาลนะคะ มาลงแทนอายไลเนอร์สีน้ำตาลเนี่ย มันจะทำให้ ดูธรรมชาติมากกว่าการกรีดอายไลเนอร์สีดำเป็นเส้นๆนะคะ ดัดขนตากันค่ะ วันนี้จะใช้มาสคาร่าของ Tarte นะคะ ปัดไปเลยค่ะ ทั้งขนตาล่างและขนตาบนนะ ปัดแก้มกันค่ะ วันนี้ปิ่มจะใช้ Rockateur นะคะของ Benefit ค่ะ คือที่ใช้อันนี้เนี่ยเพราะว่า Rockateur เนี่ยจะมีสีค่อนข้าง ธรรมชาติแบบแดงเลือดฝาดนะคะ ก็เลยเหมาะกับลุคนี้เลยค่ะ ไฮไลท์นะคะ Mary Luminizer ของ The Balm นะคะ ปัดลงไปเลยค่ะ บริเวณโหนกแก้มนะคะ เป็นรูปตัว C แบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมลงที่สันจมูกด้วยนะ ลิปสติกนะคะ วันนี้เราก็จะใช้สี Pink Dust ของ Tom Ford นะคะ ลงไปเลยที่ทั่วบริเวณ ริมฝีปากของเรานะคะ ปิ่มจะค่อยๆแตะแตะแตะลงไปนะคะ แล้วริมฝีปากล่างเนี่ย เราก็ค่อยทาลงไป แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ กับลุคนี้ในเทรนด์ 2015 นะคะ ก็จริงๆแล้วแต่งเป็น everyday look ได้เลยนะ ง่ายๆ สบายมากเลยค่ะ เชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ